สวัสดีครับ ชมพระเครื่อง EP ที่ 5 นะครับแหมวันนี้ได้พระมาหลายชิ้นเลยครับนี่องค์แรก นี่หลวงพ่อเดิม หลวงพ่อเดิม วัดหนองโพครับนี่ หงาแกะสวยๆนี่ ประเดิมงาแกะสวยๆครับหายากครับ นี่ สนใจทักไลน์เบอร์โทรแปะไว้ให้ด้านบนนะครับ นี่สวยมากครับงาแกะ นี่ชมองค์ต่อไปหลวงพ่อเพชร หลวงพ่อเพชรวัดท่าหลวงครับพิจิตรแหมหลวงพ่อเงินปลุกเสก ยุค24กว่าครับสวยนี่ สวยเดิมเลยครับ หล่อโบราณครับผิวพรรณวรรณะหล่อคาบเบ้าเดิมๆครับ สวยมากครับองค์นี้ องค์ต่อไปชมปิดตา ปิดตาถักลวดเก่านี่ ปิดตาเก่าครับ นี่ถักลวดใช้เดิมๆนี่เก่าสวยครับดูง่ายแท้ดูง่ายครับนี่ แท้ดูง่ายองค์ต่อไปชมเสือหลวงพ่อปาน เสือหลวงพ่อปานวัดบางเฮียนี่เสือคาบหางเลี่ยมเดิมครับ นี่หายากครับ แท้ดูง่าย สนใจเบอร์โทรแปะไว้ให้ด้านบนแล้วนะครับ นี่ ทักไลน์เบอร์โทรกันได้เลยครับ เสือหลวงพ่อปานแท้ดูง่าย นี่ สวยเสือตัวเล็กไซส์เล็กขนาดห้อยคอครับ นี่ เสือพ่อปานแท้ดูง่าย องค์ต่อไปนี่ผมสีหน้า ผมสีหน้าอาจารย์เฮง อาจารย์เฮง นี่ แกะจากเขา กวาง เขากวางแกะอาจารย์เฮงนี่สวยหายาก แท้ดูง่ายครับแท้ดูง่าย แน่สนใจทักไลน์เบอร์โทรแปะไว้ให้ด้านบนแล้วนะครับ อาจารย์เฮงแท้แท้เลยแท้ดูง่ายนี่ สวยๆชิ้นต่อไปชมหนุมานแกะ นี่หนุมานแกะ เป็นงาครับแกะได้สวยมาก นี่ แกะ เชิงศิลป์ช่างหลวงเลยครับนี่ หนุมานงาแกะ แท้ดูง่ายนี่สวยมากครับสนใจทักราคาถามราคาได้เลยครับ นี่หนุมาน ชมองค์ต่อไปครับองค์ต่อไป ยอดธงนี่ยอดธง หายากยอดธง เนื้อทองดอกบวบโอ้โห สุดสวยสุด สวยจัดชัดเจน พระยอดธงครับนี่ พระยอดธงแท้ดูง่ายนี่ สนใจทักไลน์ได้เลยนะครับแปะไว้ให้ด้านบนครับ พระยอดธง นี่องค์ต่อไปปิดตาพิมพ์ปั้น หลวงพ่อแก้ววัดปากทะเล ผงคุกลักพิมพ์ปั้นครับนี่สวยมากครับ แท้ดูง่ายนี่ชมก้นนี่ชมหน้ามีจานด้วยมีจานหลวงพ่อจานให้ นี่จานให้ตรงอุทั้งข้างครับหลวงพ่อจานให้หายากครับพิมพ์พิเศษ ขนาดไม่ใหญ่ไม่เล็กครับขนาดกำลังพอดีเลยครับนี่ แท้ดูง่ายหลวงพ่อแก้วพิมพ์ปั้นนี่ EP นี้มีเท่านี้นะครับสนใจทักไลน์เบอร์โทรแปะไว้ให้ด้านบนเลยครับ ชมพระเครื่องชุดใหม่ EP ต่อไปนะครับขอบคุณมากครับ